ก็ขอย้ำว่าเรื่องบารมีขอย้ำอีกเที่ยวเวลาที่ห้านาที ทุกคนมีอนุสติครบถ้วนแล้ว ให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างที่นอน คือหนึ่งทานบารมี สองศีลบารมี สามเนกขัมมบารมี สี่ปัญญาบารมี ห้าวิริยะบารมี หกขันติบารมี เจ็ดสัจจะบารมี แปดอธิษฐานบารมี เก้าเมตตาบารมี สิบอุเบกขาบารมี พอลืมตาขึ้นจากที่นอนให้ดูบารมีสิบประการ ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะทรงบารมีสิบให้ครบ ก่อนจะหลับ ก็ทรงบารมีใหม่ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่ง ก่อนจะหลับก็ตรวจดูใหม่ ว่าวันนี้ทั้งวันเราบกพร่องในบารมีข้อไหนบ้าง นี่ก็ว่ากันไปถึงบารมีสิบ มาพูดถึงการปฏิบัติบารมีสิบย้อนอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้อาจจะเร็วไปไม่มีการเตรียมตัวมาก็คลอกแคลก หนังสือก็ไม่ได้เขียนมาด้วย ที่พูดเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือ ขอตั้งต้นว่าถ้าเราจะให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ตาม ทุกอย่างที่ทำเริ่มต้นท่านลงมือทำได้นั่นคือบารมีสิบครบถ้วน ฉะนั้นการเจริญบารมีสิบไม่จำเป็นต้องไปไล่เบี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบ ให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีสิบท่านจะครบถ้วน ถ้าบารมีสิบครบถ้วนอย่างอ่อน ท่านจะเป็นพระโสดากับสกิทาคามีได้ ถ้าบารมีสิบเต็มครบถ้วนอย่างกลางจะเป็นพระอนาคามีได้ ถ้าเป็นปรมัตถบารมีคือเต็มอย่างยิ่งจะเป็นพระอรหันต์ วิธีปฏิบัติคือสมมติว่าการให้ทานอย่างเดียว การให้ทานอย่างเดียวเป็นทานบารมี ตอนนี้ในเมื่อมีทานบารมีแล้วก็ต้องมาดู ว่าเมื่อมีทานบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะอย่างหนึ่ง นี่บารมีอีกเก้าจะมีไหม ก็ต้องมาพิสูจน์ดูว่าการให้ทานได้เพราะเมตตา เมตตาความรักกรุณาความสงสาร แสดงว่าการให้ทานเราก็มีเมตตาบารมีเข้าควบถ้าขาดเมตตาเราให้ไม่ได้ นี่การให้ทานมีศีลไหม ก็ต้องนึกว่าขณะที่ให้ทานศีลข้อไหนขาดบ้าง ไม่มีขาดเลย การคิดจะฆ่าเขาคิดขโมยเขาจะแย่งความรักเขาไม่มี รวมความเราก็มีศีลบารมีด้วย นี่การให้ทานมีเนกขมะบารมีไหม เนกขมะบารมีไหมการอดใจในในกรรมในนิวรณ์ห้าประการ ก็ดูขณะที่ให้ทานอยากจะแต่งงานคนรับทานไหม ไม่มีเป็นต้น แสดงว่าให้การให้ทานก็มีเนกขัมมะบารมีด้วย นี่การให้ทานมีปัญญาบารมีไหม ก็ต้องคิดว่าคนไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ คนให้ทานได้คือคนมีปัญญา เพราะการให้ทานเป็นปัจจัยเกิดความรัก เป็นปัจจัยเกิดความสุขเราให้เขาเขารักเรา เราให้ใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นมีพวกมีพ้องกี่คนเขาก็รักเรา ในเมื่อเรามีคนรักมากแล้วก็มีความสุขมากที่เวลามันใกล้จะหมดก็พูดเร็วอีกแล้ว ในการให้ทานมีวิริยะบารมีไหม ก็ต้องมีด้วย ก็นั่นคือว่าการให้ทานต้องตัดสินใจต่อสู้กับความตระหนี่ความหวงแหน เมื่อการทำอย่างนี้ต้องสู้กันด้วยความเพียร แสดงว่ามีวิริยะบารมีด้วย การให้ทานมีขันติบารมีไหมเวลามันจะหมด การอดทนอดใจต้องมีแน่ขันติความอดทนไม่มีให้ทานไม่ได้ เพราะทรัพย์สินต้องเสียไปต้องอดใจอดทน และการให้ทานมีสัจจะบารมีไหมต้องมี เพราะเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานต้องมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา การให้ทานเป็นสัจจะอันหนึ่งที่เราจะมีไว้ในการเจริญกรรมฐานเพื่อเป็นการทำลายโลภะความโลภ การให้ทานมีอธิษฐานบารมีไหม ก็ต้องตอบว่ามีเพราะอธิษฐานบารมีคือการตั้งใจ เราตั้งใจจะไปนิพพานเนี่ยต้องตัดความโลภโดยการให้ทาน ตัดความโกรธโดยการรักษาศีล สร้างปัญญาเกิดด้วยการเจริญภาวนาต้องมี ในการให้ทานมีอุเบกขาบารมีไหมก็ต้องตอบว่ามีความวางเฉย ให้ทานไปแล้วไม่นึกเสียดายไม่นึกอยากจะได้ดึงเอากลับมาใหม่ โดยไม่หวังผลตอบแทนเขาจะทำปฏิบัติยังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ต้องการหวังผลผลตอบแทน เราต้องการอย่างเดียวคือผลได้แก่พระนิพพานเพื่อการให้ทานอรบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็ต้องรีบพูดเร็วเพราะเวลาจะหมดหรือเวลาไม่ถึงครึ่งนาที ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี